สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ วันนี้ก็จะเป็น เรื่องของธนบัตรแบงค์ยี่สิบบาทนะคะ ที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะ ที่พี่จอยมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ อ่า มันเป็นความแปลกใหม่แปลกประหลาดที่พี่จอยได้รับมานะคะ ธนบัตรใบนี้พี่จอยจำไม่ได้ว่า อ่า ได้มาเมื่อไหร่ พอพี่จอยเห็นว่า เออ แปลกดี พี่จอยก็เก็บไว้นะคะ ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันอีกเลยนะคะ แล้ววันนี้พอดีค้นกระเป๋าก็มาเจออีกนะคะ ธนบัตรใบนี้แบงค์ยี่สิบบาทนะคะ รัชกาลที่เก้าของเรา เอ่อ ขออภัยค่ะ รัชกาลที่สิบของเรานะคะ แปลกตรงไหนนะคะ เพื่อนๆสังเกตบ้างไหมคะ ด้านหัวที่พี่จอยให้เพื่อนๆได้รับชม อ่า อ่า จะเห็นว่า ธรรมดานะคะ เป็นธรรมดาแบบนี้ที่พี่จอยให้ให้ชมนี่ก็คือแบบธรรมดานะคะ ไม่แปลกไม่อะไรนะคะ ก็คือธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ ด้านก้อยก็ธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะ แต่ธนบัตร ใบนี้นะคะ อีกใบหนึ่งไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา คือความแปลกใจของพี่จอยก็คือว่า อ่ะ ด้านหัวนี่ก็จะเห็นรอยหมึกแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆ ด้านขวา อ่า ด้านซ้ายมือที่พี่จอยจับไว้นะคะ อ่า จะมีรอยหมึกอยู่นะคะ พอเราพลิกไป อ่า ด้านก้อยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีอักษรนะคะ อักษรภาษาจีน แล้วก็เป็นมีภาษาจีน แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะคะ จริงๆแล้วพี่จอยก็ไม่รู้นะคะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นไม่ออกนะคะ รู้แต่ว่าเป็น จะมีตัวเลขเขียนไว้ว่า หนึ่งเก้าสี่เก้า นะคะ ก็ถามคุณสานะคะ เขาพอจะรู้ภาษาจีนเนาะ คุณสามีบอกว่าภาษาจีนก็จะแปลคำว่า ซินนะคะ ซิน ภาษาจีนคำว่าซินนะคะ ซินก็คือเฮงเฮงนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ คำว่าซินนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ เขา เขาก็แปลได้มาคำเดียวว่า สิ้นนะคะ สิ้นนะคะ คำว่าสิ้น คล้ายๆกับซินเนาะ สิ้นนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยกว้างๆ เขาบอกว่าก็คือ อ่า อดีต ปัจจุบัน อนาคตนะคะ ถ้าพี่จอยพูดผิดพลาดไปต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ ไม่ ไม่รู้นะคะ อ่า พี่จอยไม่รู้ภาษาอังกฤษจริงๆนะคะเพื่อนๆ แต่คุณสามีเขาก็แปลให้แบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะถามเพื่อนๆว่ามันถูกต้องหรือเปล่า อ่า ภาษาจีนเขียนคำว่า ซินนะคะ ซอสระอิ นอไม่เอก ซินเนาะ นะคะ แล้วก็ ถ้าเป็น อ่า ภาษาอังกฤษก็แปลเป็นไทยว่าสิ้นนะ สิ้น ประมาณนี้นะคะ ก็คืออดีต ปัจจุบันอนาคตอะไรประมาณนี้ ถ้าแปลเป็นไทยนะคะ คือทึ่งนะคะ ทึ่งว่าใครผู้ใดที่ทำออกมาแบบนี้นะคะ ปั๊มออกมาแบบนี้ เพราะว่าพี่จอยไม่คิด ว่าจะ มีทั่วไปนะคะ น่าจะเป็นความโชคดีของพี่จอยนะคะ ที่พี่จอยได้มานะคะ เพื่อนๆ ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ หรือว่าถ้าใครมีก็เอามา คุยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ พี่จอยรู้สึกว่าได้ธนบัตรใบนี้มารู้สึกว่าอะไรทุกอย่างมันดีมาหมดเลยนะคะ มันดีมากๆนะคะ เป็นธนบัตรที่ยังใหม่อยู่นะคะ ยังไม่ผ่านการใช้งานเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีรอยพับตรงนี้เพราะว่าพี่จอยไม่ได้เก็บไว้ดีนะคะ คือพับใส่ในกระเป๋านะคะ วันนี้ หลังจากนี้พี่จอยจะต้องเก็บให้ดีกว่านี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชม นะคะ เผื่อเพื่อนๆได้ธนบัตรใบนี้มาก็พลิกดูหน่อยนะคะ เผื่อมีแบบนี้ก็เก็บไว้นะคะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นความหมายที่ดีนะคะ ความหมายที่ดีว่า เอ่อ มีความเฮงแล้วก็ เหมือนกับว่า อดีตปัจจุบันอนาคตอะไรอย่างเนี้ยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่เสียสละมารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่จอยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้องดูแลตัวเองนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ